ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบ เก้าเก้าสี่ห้าหกหนึ่งเก้าเก้าสี่ห้าหกหนึ่ง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบเอ็ด สามหกห้าสี่สามหนึ่งสามหกห้าสี่สามหนึ่ง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบสอง หนึ่งเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบสาม ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งหกห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งหก ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบสี่ หกสองเก้าหกสามเก้าหกสองเก้าหกสามเก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบห้า แปดหกสองสี่สามสี่แปดหกสองสี่สามสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบหก เจ็ดสามหกศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดสามหกศูนย์เก้าศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบเจ็ด หกห้าสี่ห้าห้าสองหกห้าสี่ห้าห้าสอง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบแปด หกสามเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกสามเจ็ดศูนย์ห้าห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบเก้า หกศูนย์สามห้าเก้าศูนย์หกศูนย์สามห้าเก้าศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สามสิบ สองหนึ่งห้าสองสามแปดสองหนึ่งห้าสองสามแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สามสิบเอ็ด